สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเคยครับ ก็ที่สัปดาห์ก่อนนะผมอาจจะไม่ได้โผล่มาในไลฟ์สดนะครับ ก็เพราะว่าผมได้รับเชิญจากทาง Riot Games ครับ ให้ไปร่วมเข้าชมการแข่งขัน League of Legends รายการ MSI 2022 ครับ ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ฮะคือนอกจากจะไปทำข่าวลงเว็บไซต์แล้วนะครับ ผมก็ทำคลิปนะฮะมาให้ดูบรรยากาศภายในงานด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Riot Games นะครับมาณที่นี้ด้วยที่เอื้อเฟื้อโอกาสให้ผมนะครับได้ไปเยือนนะฮะและสัมผัสบรรยากาศการแข่งขันถึงที่เลย แล้วก็นำบรรยากาศนะครับที่หาดูได้ยากในยุคโควิดแบบนี้มาฝากแฟนๆ Online Station ทุกคนครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าการแข่งขัน MSI ในปีนี้นะครับจัดขึ้นที่ปูซานเนี่ยก็ยังคงอยู่ในมาตรการของสาธารณสุขของทางเกาหลีเขานะครับก็จะมีอะไรหลายขั้นตอนพอสมควรครับทีมจีนอย่าง RNG เองนะครับผมก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องอยู่แข่งที่ประเทศจีนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ละประเทศก็มีมาตรการอะไรไม่เหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าการเดินทางเข้าเกาหลีเฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับก็เจอคนไทยหลายคนที่นู่นนะครับคนไทยอย่างเราๆเนี่ยก็แค่ทำเอกสารนิดหน่อยก็ผ่านฉลุยแล้ว แต่ปัญหาก็คือการที่พวกเที่ยวบินตรงแบบมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยทำให้ผมเนี่ยเดินทางค่อนข้างไกลมากครับคือจากสุวรรณภูมินะครับลงอินชอนตรวจโควิดแบบ RT-PCR ก่อนเข้าปูซาน แล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อไปสนามบินกิมโปครับเพื่อบินไปสนามบินปูซานใช่ครับแล้วก็แท็กซี่เข้าโรงแรมนะครับมันก็จะหลายต่อหน่อยนะครับกว่าจะเดินทางมาถึงที่ที่โรงแรมเนี่ยนะฮะก็จากไทยนะครับนับรวมๆก็มี 12 ชั่วโมงอย่างน้อยเลยนะครับเอาเรื่องเลย แล้วก็อย่างที่หลายคนทราบนะครับว่าการแข่งขัน e-sport ของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจริงจังครับดังนั้นถ้าหากคุณเห็นว่าวัยรุ่นเกาหลีเขาแห่แหนกันมาเชียร์หรือว่ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับอย่างที่ชายหาดแฮอึนแดนี้นะครับก็มีการจัดตั้งครับให้คนเข้ามาถ่ายรูปกับ standee ทีมตัวแทนเกาหลีใต้นะครับอย่าง T1 เนี่ยนะครับเสียดายลงไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับใส่รองเท้าผ้าใบก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งดีครับอยากให้บ้านเรานะครับมีอะไรแบบนี้บ้างเหมือนกันนะครับน่าอิจฉาจริงส่วนสถานที่จัดงานนั้นนะครับอยู่ใน BEXCO ครับที่ย่อมาจากปูซาน Exhibition and Convention Center ครับแปลตรงๆก็คือศูนย์นิทรรศการและการประชุมของเมืองปูซานนั่นเองครับฮอลล์ใหญ่มากเลยนะครับคือก่อนจะเข้างานนะครับโดยเฉพาะสื่ออย่างผมเนี่ยจะต้องยื่นผล RT-PCR ก่อนในวันแรกนะครับและภายใน 48 ชั่วโมงด้วยนะครับและต้องทำการตรวจ ATK ก่อนเข้างานทุกวันนะครับตามมาตรการโควิด -19 เขานะครับเอาง่ายๆก็คือถ้าผมขึ้น 2 ขีดเมื่อไหร่ก็เตรียมนอนโรงแรมยาวเลยนะครับ 7 วันครับสำหรับบรรยากาศในงานนั้นนะครับต้องบอกว่าโอ้โหวันแรกเนี่ยไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นการพบกันระหว่างทีมจีนแล้วก็ทีมอเมริกานะครับซึ่งภายในงานนั้นเนี่ยก็มีบูธขายของอยู่แค่ 3 บูธนะฮะก็คือ LCK หรือว่าลีกเกาหลีนะครับที่มีของแบบพวก gaming gear ของที่ระลึกนะครับรวมไปถึงหมวกถุงเท้าก็มีนะฮะ ส่วนอีกบูธครับก็เป็นของทางเมืองปูซานเขาเลยไม่ได้ถ่ายอะไรมาเท่าไหร่นะครับ แต่อีกบูธครับที่คนเยอะหน่อยเนี่ยก็จะเป็นของ Riot Store ครับที่มีสินค้าลิขสิทธิ์จากทาง Riot Games นะฮะพวก figure งานเรซินต่างๆ ก็ตั้งแต่ราคาพื้นๆยันของแพงเลยก็มีนะครับ แล้วก็มีพวกเสื้อนะครับรวมไปถึงแผ่นรองเมาส์อะไรแบบนี้ด้วยครับ และบางตัวนะฮะผมบอกเลยผมไปวันแรกตั้งแต่งานเปิดครับขายหมดแล้วนะครับแป๊บเดียวเองการแข่งขันยังไม่เริ่มเลยนะครับส่วนบรรยากาศทั้งวันที่ 2 และวันสุดท้ายนั้นนะครับถือว่าคึกคักมากครับคนเต็มฮอลล์ครับเพราะทีมเกาหลีใต้อย่าง T1 เนี่ยนะฮะผ่านเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับน่าเสียดายครับที่ผมไม่สามารถเข้าไปถ่ายด้านหน้าได้นะครับด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนักกีฬาก็แบบไม่ให้เจอกับสื่อเลยนะครับเขากันโควิดนั่นแหละแต่ถือว่าบรรยากาศในงานนั้นนะครับดีมากๆครับแฟนๆชาวเกาหลีเนี่ยเฮลั่นนะครับดังสนั่นเลย MC ในงานก็แบบตะโกนใส่สุดนะครับแถมยังมีมินิคอนเสิร์ตให้ดูก่อนนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดงาน e-sport ที่เจ๋งครับแล้วก็ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับท่ามกลางการระบาดของเชื้อไวรัสแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่าน่าอิจฉาบ้านเขาจริงๆครับก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นะครับบ้านเราเนี่ยจะได้จัดงานอะไรแบบนี้บ้างนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่มีคลัสเตอร์ตามมานะครับยังไงก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับประเทศไทยนะฮะก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับยังไงถ้าหากใครชื่นชอบก็รบกวนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Online Station ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับ
T1 นะครับเข้ารอบนะฮะไปเจอจีนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แฟนๆชาวเกาหลีก็ รถบัง